ความฝันที่เปรียบดั่งการปลูกต้นทานตะวันหลายๆต้น และกระถางที่เราจะดูแลให้ดีที่สุด คือกระถางของตัวเองครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือที่มีภาพประกอบน่ารัก และอบอุ่นหัวใจเล่มหนึ่งจากสำนักพิมพ์ dot ที่ชื่อว่าอยากให้เธอสดใส เหมือนดอกทานตะวัน เขียนโดยคุณ nanped ครับ ก่อนอื่นผมขอใช้ช่วงโอกาสนี้ ขอขอบคุณสำนักพิมพ์ dot ที่ส่งหนังสือเล่มนี้มาให้ผมได้อ่าน และแบ่งปันต่อในคลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นเล่มที่ทั้งอบอุ่น และสวยงามในแง่ของทั้งเนื้อหา และรูปเล่มจริงๆครับ เนื้อหาในเล่มนี้เนี่ยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ส่วนหลักๆ ส่วนที่หนึ่งคือเมล็ดพันธุ์ความฝัน ว่าโดยการปลูกต้นทานตะวันหลายๆต้น การดูแลความฝัน และการเยียวยาใจตัวเองไปพร้อมๆกันครับ ในส่วนหัวข้อที่สองนั้นคือ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ฉันพร้อมจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เป็นพื้นที่ของการเดินไปข้างหน้า และไม่ให้ความกลัวนั้นมาเป็นอุปสรรคครับ ในส่วนหัวข้อที่สามชื่อว่า ความฝัน ปัจจุบัน และตัวฉัน เป็นการพูดถึงการอยู่กับปัจจุบัน และการเริ่มต้นมีความสุข ณ ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปครับ หัวข้อที่สี่คือจดหมายถึงตัวฉัน บทสรุปของความรู้สึกที่ดีต่อใจ และการหันมามองแล้วก็รักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นครับ แม้ว่าแต่ละบทจะแยกจากกัน แต่ทั้งเล่มร้อยเรียงกันอย่างนุ่มนวล ภายใต้ธีมเดียวกันคือ การเชื่อมั่นในตนเอง การทำตามความฝัน และการดูแลใจไปพร้อมๆกัน นี่คือหนังสือที่ระหว่างอ่าน คุณจะพบกับบรรยากาศที่สบายๆ อ่านง่าย ผ่อนคลาย อ่านแล้วเนี่ยเหมือนได้รับการโอบกอด ด้วยภาพประกอบสีสีทั้งเล่มและข้อความที่อ่อนโยน ทำให้หนังสือเล่มนี้นั้นเหมาะสำหรับช่วงเวลาที่คุณต้องการฮีลใจได้อย่างมากครับ เป็นอีกหนึ่งเล่มที่หากคุณต้องการอ่านหนังสือที่อ่านไม่ยาก ไม่ซับซ้อน ไม่ใช่ความเรียงยาวๆมากนัก ได้ดูภาพประกอบที่สดใส ผ่อนคลาย ต้องการอ่านอะไรที่ฮีลใจตัวเอง ผมคิดว่านี่อาจเป็นอีกหนึ่งเล่ม ที่อาจจะเป็นเล่มที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็ได้ครับ เมื่อถูกถามถึงข้อมูลหนังสือเพิ่มเติม หนังสือเล่มนี้ครับ มาจากสำนักพิมพ์ dot ในเครือของ Mind and Thought จำนวนหน้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หน้า ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาท ใครสนใจเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำ หรือสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลยครับ ช่วงท้ายนี้ถ้าคุณเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ หรือมีหนังสือแนว feel good แบบนี้เนี่ย อยากมาป้ายยากัน พูดคุยกันได้เลยนะครับ ผ่านทางคอมเมนต์ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Dear Book หนังสือที่รักของผมเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการรีวิวหนังสือดีๆแบบนี้อีกในเล่มถัดไป สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ